เราก็มาอยู่กันที่ร้านมิชลินไกด์ร้านต่อไปนั่นก็คือครัวป้าอ้อย
อร่อยแบบแปลกๆอร่อยแบบแปลกๆ
ถ้าหิวไม่ต้องมา ถ้าหิวไม่ต้องมา
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านมิชลินไกด์ร้านต่อไปนั่นก็คือครัวป้าอ้อย ร้านครัวป้าอ้อยนะคะเป็นร้านอาหารตามสั่งแต่ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดาเนี่ยเขาจะได้มิชลินไกด์ได้ยังไงบอกเลยว่าตรงนี้ต่างจากที่อื่นแน่นอนเพราะว่าทั้งในเรื่องของรสชาติคุณภาพความพิถีพิถันความใส่ใจความอร่อยและความรอนานเนี่ยต้องยกให้ครัวป้าอ้อยเลย <laughs> ด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันดีกว่าไป
ร้านอาหารตามสั่งแบบธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะเป็นร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ถึง สอง ปี ร้านอาหารป้าอ้อยทั้งอร่อย สะอาด ใช้วัตถุดิบที่ดี ราคาเหมาะสม มีเมนูพิเศษที่ป้าอ้อยคิดขึ้นมาเองโดยเฉพาะ เรียกได้ว่าไม่มีที่ไหนในโลกนี้อย่างแน่นอน และวันนี้เรามาลองดูกันว่า มีเมนูอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำกันบ้าง และจะอร่อยแบบตะโกนแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
เย้ซึ่งนี่คือเมนูแนะนำของทางร้านครัวป้าอ้อยเลยนะคะ เมนูแรกของเราเลยผัดผงกะหรี่ทะเล เอาไข่ด้วยผัดผงกะหรี่จะขาดไข่ไม่ได้ อืม อืม อร่อยอ่ะ กุ้งโคตรเด้งเน้นเน้นใหญ่ๆ ดีอันนี้ดี
เมนูต่อไป
กูเคี้ยวยังไม่หมดเลยให้กูเคี้ยวก่อน
เมนูต่อไปนะครับผม แกงจืดเต้าหู้
จับ
หมูสับหมูเด้งนี่ อันดับแรกให้ดู นี่ครับ ร้อนๆควัน หมูนุ่มมาก
อืม
เมนูกดต่อไปเลยเมนูกดต่อไปเลย ไข่เจียวซิ่ง
ผัดเจียวซิ่ง
อ่าให้เป็นไส้มันก่อนไม่รู้เรียกไส้หรือเปล่า
อร่อยไหม อร่อยไหม มันเป็นยังไงไข่เจียวซิ่งเนี่ย
อืม อร่อยแบบแปลกๆอร่อยแบบแปลกๆต้องกินหน้ามันไข่เจียวแล้วก็ข้าวผสมกัน ผมคิดว่าน่าจะเข้ากันได้
อืม
อันนี้ น่าจะเข้ากัน
หน้ามันอร่อยนะมันหอมกากหมูมากเลยทุกคนแล้วมันก็หอมเต้าหู้ด้วยอืมแล้วสิ่งที่มันมีอีกอย่างนึงคือไข่เค็มทุกคน
ใช่ มันพอดีมันพอดีมันเข้ากัน เออเออใช่ใช่
ใช่ก็ว่าทำไมมันเค็มๆนัวๆในนี้มันมีไข่เค็มด้วย
ต่อไป
ยำรวมทะเลไข่ดาว
รวมทะเลไข่ดาวมีหมูมีปลาหมึกมีถั่ว
เออเขาเรียกเม็ดมะม่วง
เอ้ยใช่ไหมเม็ดมะม่วงหิมพานต์เออเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดาวจริงๆครับนี่
เออ อื
ดาวจริงๆด้วย
ม
มาต่อไปสุดท้ายขนมปัง
อืม
หน้าหมู
อ่ะหมู
ครับ
ไหนลองทำหน้าหมูดิ หมูสับ
หมูสับใช่ไหมเอามาทาทาทาแล้วก็
ใช่ ใช่แล้วเป็นนกเป็นขนมปังหมูสับชุบไข่ชุบแป้ง
เขาเรียกอะไรเป็นเครื่องเคียงเหรอ
โอ้โห
น้ำจิ้ม
อย่าเรียกว่าขนมปังหน้าหมูเรียกว่าหมูโปะแผ่นขนมปังบางๆทุกคน ไส้แบบ เยอะมาก แล้วหอมมากอ่ะขอลองกินแบบไม่จิ้มก่อนละกันคำแรก อืม
อันนี้แบบจิ้ม
อืม
จิ้มน้ำจิ้มที่เขาให้มาด้วย
หอมพวกพริกไทยรากผักชีอะไรพวกนี้
อืม
ขอลองมาจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม ถ้าสมมติว่าหนูมาร้านป้าอ้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมนูที่แนะนำของร้านนี้เลยที่มาเราต้องกินให้ได้
กะหรี่ทะเลลูก
กะหรี่ทะเล
กะหรี่ทะเล
ถ้ามาคนเดียวก็แนะนำให้ราดข้าว
ค่ะ
ถ้ามาเป็นกลุ่มก็ทานเป็นกับข้าว
อ๋อ
อื
แต่ถ้ามาหลายคนป้าแนะนำเป็นกับข้าวนะลูกอย่าราดข้าว
ม ค่ะ
มาเก้าคนก็ราดเก้าจานอะ โอ้โหป้า
เก่ง
แล้วก็ขนมปังหน้าหมูลูก
ครับ
ค่ะ
เออเป็นสูตรที่ป้าอ้อยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่แม่อยู่อยุธยาไงน้ำ
แต่ว่า
น้ำอาจารย์ทำเอง
ครับผมกินแล้วนะมันมันไส้หมูเลยนะครับไม่ใช่หน้าหมูนะ
ค่ะ ไส้เยอะมาก
ใช่
ไส้หมูเลยนะไส้ทะลักเลยอะ
ไส้หมูหมักหมักกับสามเกลือลูก
อืม อ่ะเพราะว่าหนูได้กลิ่นพริกไทยหอมมากแล้วก็รากผักชี
อืมอืม ใช่ใช่ลูกมันไม่ใช่แบบหวานหรือเค็มอะไรมันจะต้องแบบแบบเนี้ยมันจะแก้เลี่ยนไงลูก
ค่ะ เออ เพราะว่าอันนี้แบบหนูกินเข้าไปแล้วนัวมาก
ไข่ซิ่งนี่มันมีตำนาน
มาจากไหนคะ
มาจากลูกจะกินเหล้ามาจากลูกจะกินเหล้า
ใส่ โอ้โห
อะไรนะ
ลูกกินเหล้าแล้วก็สั่งให้แม่ทำอะไรก็ได้จะกินข้าวต้ม
เออ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ป้าก็นึกถึงปลาเค็มเนาะปลาเค็มขยำกับหมูสับแบบภาคกลาง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยแล้วก็นึ่งเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่มีเรามีไข่เค็มก็เอาไข่เค็มมาขยำ
อ่า
แล้วก็ราดบนไข่เจียวให้ลูกกิน
แม่แล้วยำกับไข่ดาวนี่ล่ะคะมาผสมกันได้ยังไง
คิดเองอะลูกบางที่มันจะมีแค่หมูสับใช่ไหมเราก็เติมทะเลไปแล้วก็
ค่ะ
ใส่มะม่วงมันก็เออน่าทานดีมันเป็นผลไม้ที่ยำเข้าไปแล้วมันดูดีอะ
อร่อยด้วย
หน้ามะม่วงไม่มีแม่ก็จะใส่แอปเปิลบ้างใส่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยลูก
รวมๆแล้วก็คืออร่อยทุกๆเมนูเลยและที่สำคัญข้าวแม่เนี่ยข้าวแม่สวยมากนะข้าวแม่เรียงเม็ดไม่แฉะไม่แข็งเกิน หนูอยากถามว่าที่เนี่ยค่ะเขาได้มิชลินสตาร์มากี่ปีแล้วคะ
ป้าได้สองปีแล้วลูกได้สองหนึ่งแล้วก็ปีนี้สองสาม
สาม
ปีนี้เขาให้แบบอลังการมากลูก
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอามาโชว์
อุ้ยมีโชว์ด้วย
ได้
ปีที่แล้วเขาให้เป็นสติกเกอร์บดาลูก
ค่ะโอ้โห ป้าอ้อยยกมาเป็นกล่อง ป้าอ้อยยกมาเป็นกล่องค่ะ
เขาให้มาเป็นกล่องลูก้
โอ
สองหนึ่งน่ะ มันเป็นโควิดไงลูกเขาก็เลยให้
ค่ะ
อืม
แค่ซอง ใบอันนี้กับสติกเกอร์แค่นั้น
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือลูกอันนี้ปีสองสาม
อันนี้เป็น
อ่าเป็น
อืม
อันนี้
หนังสือมิชลินไกด์นะคะ
อันนี้ปีสองหนึ่งที่แล้วมาอันนี้
เขามีหนังสือให้แบบนี้มาทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็คือทั่วประเทศนะลูกมีทั้งภาคกลางภาคเหนืออีสานใต้ของป้าก็อยู่ในนี้เป็นสตรีทฟู้ด
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เป็นอาหารตามสั่ง
ต้อยค่ะแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือโล่อย่างก็นักมวยเลยลูก
โอ้ยโลลักมวย
เหมือนโล่ YouTube อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อุ้ย
นี่
เน
อ๋อเป็นี่โล่
เป็นอันนี้เลยแล้วก็ในซองนี่ก็จะเป็นแบบ
ย สุดยอดมาก
นี่
อ๋อเป็นไอ้นี่ใบเหมือนใบ
อ๋อ
ใช่ใช
ประกาศนียบัตร
ใช่นี่ไง
่ นี่เพิ่งได้เมื่อวันที่เท่าไหร่เองส่งมาให้ป้าวันที่สิบเจ็ด
สวยมาก สิบเจ็ดที่ผ่านมานี่เห
อืม
ใช่ลูก
รอคะ อุ้ย นี่เพิ่งวันที่สิบเก้า
ใช
อ๋อเพิ่งได้มา
่เพิ่งได้
เพิ่งได้มาเลยสองวัน
ป้าก็นึกว่าปีนี้เขาคงไม่ให้ไอ้พวกนี้มั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เออเป็นว่าเปิ้ลคงกำลังทำอยู่เงี้ย
ค่ะ แล้วป้าอ้อยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มิชลินไกด์
เสียใจมั้งเสียใจมั้ง
เอ้ย อยากรู้ว่าแบบดี
ดีใจส
ดีใจมากไหมิหรือว่าแบบตื่นเต้นไหม
ปูมากมาย ปีแรกที่ป้าได้ป้าร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
ซึ่งเราแบบคาดไม่ถึงเนาะเพราะว่าลูกชายป้าก็บอกโอ้แม่ถ้าแม่เหมือนเจ๊ไฝเนี่ยนะร้านแม่แตกแน่
เออ
ก็เลยบอกโอ้มันจะเป็นขนาดนั้นเหรอลูกก็มาแต่เนาะเออป้าก็ร้องไห้เลยแหละเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะ ขอโทษนะคะ กุ้งร้านแม่ไม่ใช่กุ้งธรรมดา มันคือกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งแบบกุ้งใหญ่มาก
ใช่เราก็ต้องเลือกหน่อยแต่ถ้าวันไหนไซส์เล็กนิดนึงป้าก็จะให้เยอะหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
เออป้าขายเองนี่สิบห้าปีนะลูกเมื่อก่อนป้าอยู่ข้างร้านข้าวซอยแม่สายอ่ะเขาก็ได้มิชลินมาตามตามป้ามา
ค่ะ
นั่นแหละป้าอยู่ติดนั้นเลยมันเป็นที่ว่างเปล่าก็ย้ายไปย้ายไปแม่ริมไปเจ๊งมาย้ายไปมาลินก็เจ๊งลูก
แต่พอมาเปิดตรงนี้ก็คือดีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตรงนี้ลูกตรงสันติธรรมเป็นหัวมุมเล็กๆสักสองปีสามปีได้ป้าก็ย้ายไปอีก
อ้าวไม่ ค่ะ
ข้ามถนนไปอยู่ทาวน์เฮาส์ตรงนั้นเขาก็บอกว่าป้าเขาขายอะไรว่าคนก็ผุบเข้าไปทำเท่าที่เราขายได้
ครับ
แล้วก็เกาหลีก็มากินสองคนที่แม่ถ่ายรูปเนี่ยเขามาอยู่ประมาณสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
แล้วรูปนั้นเนี่ยเขาเขาวาดให้ป้าตอนเขาจะกลับ
อ่า
จะกลับบ้านเขานี่ไงลูกเป็น
อ๋อ
อ๋อ
หนังสือเกาหลี
เขาเขียนเชียงใหม่ อ่า
เออ
เออน่ารัก
ของป้าก็อยู่ตรงนี้ตรงที่ขั้นบุบริบบิ้นไว้ลูก
อ๋ออ๋อ
อุ้ยแม่อุ้ยแม่อุ้ยแม่แหก
โอ้
มากนี่
อ่า
เขาก็จะเขียนของแม่ไว้น่ารักไหมโอ้เขาวาดอะไรก็น่ารักหมดเลย
หัวป้าอ้อย่
ใช เขาเขียนครบว่าอ้อย
เนี่ย แล้วเขาก็เขียนออเดอร์ที่เขาสั่งป้าอ้อยกิน
อุ้ยน่ารัก
ผัดไทยกุ้งสด อืม
และจากนั้นมาก็มีแต่เกาหลีทั้งนั้นเลยมากินป้าคนไทยไม่รู้จัก
อื ม
โอ้โห
เออเกาหลีพาคนไทยมากินเอ๊ะ
เกาหลีพาคนไทยมากิน
เออจริง
ค่ะ อ่ะแม่อ้อยค่ะฝากร้านหน่อยค่ะว่าร้านแม่อ้อยเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดปิดวันไหนกี่โมงบ้างคะ
อ๋อตั้งอยู่เขาเรียกถนนเชียงรายนะลูกข้างหน้าเนี่ยถนนเชียงรายสอง
ค่ะ
เปิดทุกวันปิดทุกวันจันทร์เปิดสิบโมง
ค่ะ
สิบโมงเช้าจนถึง
ทุ่มหนึ่ง
หนึ่งทุ่ม
ค่ะรอป้าอ้อยหน่อยเพราะว่าบางทีก็
ได้
ใช่
ช้าถ้าหิวไม่ต้องมาถ้าหิวไม่ต้องมา
Why you always lying?
เออหิวมากไม่ต้องมา
ได้กินช้าแต่อร่อยแน่
ใช่ใช่ลูก
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็ request เยอะก็ไม่ต้องมาไม่
ใช่
เออ
ใส่น้ำไม่ใส่น้ำมันผัดน้ำแทนเครื่องปรุงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมา
เออ เออฉันจะทำสูตรฉันคุณแม่
เออ ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
มากๆเลย
มากลูกขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
นะคะสนุกมากเลยค่ะคุยกับแม่
มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์แม่
ได้ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปกินอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะ and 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 action บ๊ายบาย อุ๊อุ๊อุ๊